เราชายชาญคือทหารกองทัพบก ปกป้องชาติศาสนาองค์ราชัน พัฒนาถิ่นแดนทองของไทยนิรันดร์ รวมใจกันด้วยรักและสามัคคี
บุคคลที่นับได้ว่ามีสิ่งต่างๆมากกว่าผู้อื่นสมควรที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือแบ่งปันแก่ผู้ไม่มีอย่างพอเหมาะพอสมและตนเองไม่เดือดร้อนส่วนผู้ที่ไม่มีก็ควรพยายามไม่ควรรอคอยแต่ความช่วยเหลือหรือคิดว่าตนเองไม่มีความสามารถหากช่วยเหลือกันดังนี้แล้วบ้านเมืองก็จะสงบสุขพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่คณะองคมนตรีเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2553
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รายการกองทัพบกเพื่อประชาชน วันอังคารที่ 23 กันยายน 2557 ครับ วันนี้ตรงกับวัน แรม 15 ค่ำเดือน 10 ดำเนินรายการโดยกระผมประชาสรรค์ชนะสงคราม
ดิฉันนิรนุชเนตรพุกนาสวัสดีกันยามเช้านะคะ
ครับเป็นนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
รายการเราจะมีเรื่องของธรรมะมาฝากท่านผู้ฟัง
ค่ะ
วันนี้ติดตามช่วงท้ายรายการนะครับ ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนพระสงฆ์นิกรคนไทยทุกหมู่เหล่าร่วมใจกันถวายพระพรและแสดงความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานครับ
ท่านผู้ฟังสามารถที่จะส่งข้อความมาได้นะคะที่หมายเลข 4221199 ค่ะ
ครับร่วมเดินหน้าประเทศไทยร่วมใจคืนความสุขให้คนในชาตินะครับด้วยกันร่วมกันขับเคลื่อนในกรอบ การทำงานในวาระต่างๆนะครับให้ขับเคลื่อนไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่มีการ ขัดขวางหรือสร้างกระแสหรือทำอะไรต่างๆให้เกิดปัญหาอุปสรรคทำให้เรา ขับเคลื่อนไปไม่ได้ตามกรอบระยะเวลาเราที่เราต้องการกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันนะที่เราจะรู้สึกสบายอกสบายใจสบายท้องกันนะเตรียมตัวไว้สำหรับพรุ่งนี้กันบ้างนะ
อืม
จะเกี่ยวข้องโดยตรงไม่เกี่ยวแต่ว่าสิ่งที่ดีก็เอามาบอกมากล่าวกันแล้วก็ถ้ามีโอกาสอะไร
ค่ะ
ร่วมกิจกรรมได้ก็ดีเหมือนกันนะเขาเรียกอะไร
ค่ะกินเจใช่ไหมคะประเพณีกินเจใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็มีประเพณีสารทเดือน10ด้วยวันนี้นะคะใช่แรม15ค่ำเดือน10ค่ะ
เจอ่ะ ดีใจด้วยนะประเทศไทยของเรา ได้เหรียญทองได้เหรียญแล้วนะแม้จะเป็นเหรียญทองแดง2 เหรียญแล้วเมื่อวานนี้จาก
ค่ะ อืม สองเหรียญแล้ว
อะไรยกน้ำหนัก
ใช่ค่ะกับยูโดนะคะ
กับยูโดนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ลุ้นต่อวันนี้จะมียกน้ำหนักอีกลุ้นนะน่าลุ้นเลยเพราะว่าน้องแต้วอ่ะ
ค่ะ
ช่วงบ่าย 2 โมงนะติดตาม
อืม
เช้านี้ช่อง 11ถ่ายทอด
เจ้าของเหรียญเงินจากโอลิมปิก
โอลิมปิกนะ
ค่ะต้องติดตามเชียร์กัน
แล้วก็ ช่วงบ่ายรู้สึกเป็นช่อง 5
ค่ะใช่แล้วตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะแล้วก็
นะ
17:30 น.วอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้เราจะเจอกับเจ้าภาพเกาหลีใต้นะคะ
โอ้โห
บอกไว้เลยค่ะ
ไหนๆพูดแล้วคือเมื่อวานนี้กีฬาไทยเราชนะหลายรายการนะ
ค่ะ
ที่แข่งมาฟุตบอลเนี่ยเอาชนะ เท่าไหร่ชนะอินโดไปฟุตบอลชายนะ
อินโดนีเซีย ครึ่งโหลชนะไปครึ่งโหลค่ะ
6-0 ก็ เข้ารอบแน่นอนนะ
ค่ะ
แล้วก็มีวอลเลย์บอล ชายหาดหญิงก็ชนะทั้งทีม1ทีม2ชนะหมดนะชนะคาซัคสถานกับชนะฮ่องกง
ค่ะ
นักวอลเลย์บอลชายไทยก็เอาชนะคาซัคเติร์ก เมนิสถานไป 3-0 นะก็บอกว่าเริ่มสนุกขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
ช่วยกันลุ้นเหรียญนะ
ตอนนี้ไทยก็อยู่อันดับที่ 22 มี 2 เหรียญทองแดงแล้วค่ะ
ให้กำลังใจกัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปช่วยก็ดี คนไทยเราติด
<laughs> ค่ะ
เอาละครับวันนี้เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างวันอังคารเรามี
อาเซียนทิปนะคะ
เส้นทิพย์มาติดตามเราด้วยนะ
แล้ววันพระด้วย
วันพระด้วยเดี๋ยวจะไปเร็วนิดหนึ่งเอาเริ่มกิจกรรมการมีส่วนร่วมของท่านผู้ฟังก่อนแล้วกันเมื่อวานถามความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทหาร
ใช่ค่ะถามไปว่าผู้ที่ลงบัญชีทหารกองเกินแล้วนะคะจะมีฐานะเป็นทหารกองเกินหรือว่าทหารกองหนุนนะคะคำตอบก็คือทหารกองหนุนใช่ไหมคะ
อ้าวคำตอบคือเป็นทหารกองเกินครับ
เอ้ยกองเกินแหมดิฉันก็พูดไปค่ะทหารกองเกินนะคะ ค่ะ
คือถ้าเป็นกองหนุนนี่จะต้องผ่านการเป็นทหารมาก่อนละถึงจะได้เป็นทหารกองหนุนเช่นมารับราชการเป็นทหารกองประจำการหรือทหารเกณฑ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น6เดือนเป็น1ปีเป็นปีครึ่งหรือเป็น2ปีก็แล้วแต่เมื่อปลดกองประจำการ
ค่ะ
ออกไปแล้วเรียกว่าทหารกองหนุนนะครับจะมีชั้นอะไรต่างๆนี่เป็นความรู้ละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
เรียน นักศึกษาวิชาทหารเช่นเดียวกันถ้าจบปี3แล้วไม่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารได้รับการยกเว้นเขาก็ปลดเป็นทหารกองหนุนเหมือนกันเช่นเดียวกันนะให้ความรู้เพิ่มเติมแล้วจะถามคือเราปลูกฝังความรู้ใกล้สิ้นเดือนเขาแจ้งเตือนกันอยู่การลงบัญชีทหารกองเกินเนี่ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ท่านที่อายุครบ17ปีบริบูรณ์ในปีนี้คือเกิดปี40เนี่ย
ค่ะ
ถ้าปีนี้ท่านมาทำหน้าที่ของท่านมาลงบัญชีทหารกองเกินเนี่ยกฎหมาย อนุโลมให้นะถ้าหากติดภารกิจจำเป็น เช่นไปต่างประเทศหรือไปศึกษาต่อหรือเจ็บป่วยอะไรฉุกเฉินแล้วกลัวว่าจะไม่ทันการสิ้นปีเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสามารถ มาทำหน้าที่แทน ได้
ค่ะ
นะฮะมาทำหน้าที่แทนได้ในกรณีนี้ ส่วนที่ผมจะถามต่อไปส่วนกรณีที่ใครที่เกินอายุ18ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย ถามว่า อนุโลมให้ มาทำแทนได้หรือไม่
อืม
นะฮะ
ค่ะ
คือเขาจะมีว่าบางคนบอกว่ามาไม่ทันมาไม่ได้เจ็บป่วยเหตุฉุกเฉินอะไรมอบอำนาจให้คนอื่นมาทำแทนอันนี้เขาเขียนไว้ว่า ถ้ากรณีที่อายุเกิน17ปีบริบูรณ์ไปแล้วคืออายุ18ปีขึ้นไปแล้วยังไม่ได้ลงบัญชีทหารกองเกินเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายแล้ว นะจะถามท่านว่า สามารถ ให้พ่อแม่ผู้ปกครอง นะมาลงบัญชีทหารกองเกินแทนได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
แต่ผมบอกไปข้อแรกแล้วนะบอกว่าอายุ17ปีบริบูรณ์เนี่ยทำข้อแรกให้ถูกต้องเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองมาทำแทนได้กรณีจำเป็นฉุกเฉิน
อืม
นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ตอบว่าได้หรือไม่ได้แค่นี้แหละ
ได้ หรือไม่ได้นะครับอันนี้เป็นความรู้ของท่านเนี่ยท่านจะได้พรุ่งนี้จะได้รู้ว่า
ค่ะ
อายุเรา19แล้วยังไม่ได้ลงบัญชีทหารกองเกิน
อืม
ติดนู่นติดนี้อยู่ให้ใครไปทำแทนได้ไหมพรุ่งนี้จะได้ทราบแต่วันนี้ตอบมาก่อนแล้วกันว่า
ค่ะ ค่ะ
แทนได้หรือไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
พิมพ์คำตอบส่งมาที่ 4221199 นะคะเดี๋ยวประกาศรายชื่อก่อนนะคะ
อ๋อลืมไปขอโทษ
ใช่ค่ะสำหรับผู้โชคดีนะคะที่ตอบถูกเมื่อวานนี้นะคะคุณวันเพ็ญค่ะอยู่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะได้รับของที่ระลึกเป็นเสื้อยืดจากทางรายการของเราไปค่ะ
ครับข้อความแรกจากคุณจากสุรินทร์จากคุณเล็กสุรินทร์นะครับให้กำลังใจมาแล้วก็ให้กำลังใจคสช.ก็ให้กำลังใจทุกส่วนแล้วกันนะรัฐบาลด้วยสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เขาทำกฎหมายให้เราด้วยนะครับแล้วต่อไปก็จะมีสภาปฏิรูปแห่งชาติที่เขาจะปฏิรูปเรื่องราวต่างๆให้ดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณบอกชื่อกับจังหวัดมานิดหนึ่งเราจะได้ทราบนะครับ
ขอคิดความเห็นเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ
นี่นะ ดูสภาวะอากาศเขาแจ้งเตือนอะไรกันบ้างฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วนะช่วงนี้นะฮะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณ ชายฝั่งทะเลเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ในช่วง 23-24 กันยายนบริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงรายน่านอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยครับ อันหนึ่งพายุโซนร้อนฟงวอง บริเวณด้านตะวันออกของเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางประเทศเกาหลี ขอให้ประชาชนที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวในช่วง 23-24 กันยายนตรวจสอบลักษณะอากาศก่อนออกเดินทางด้วยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะฮะกำลังมีเอเชียนเกมที่เกาหลีเลย
ค่ะ
ห่างๆหน่อยแล้วกันปริมาณน้ำฝนรายภาคนะครับแตกต่างกันนิดหนึ่ง ก็ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ถึง 70 นะครับมีตกหนักบางแห่งด้วย ตะวันออก 60 ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับภาคใต้ฝนน้อยครับทั้งสองฝั่งฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ทั้งสองฝั่งนะครับ กรุงเทพมหานครร้อยละ 60 ของพื้นที่ครับนี่ปริมาณน้ำฝนคาดการณ์นะครับ
ค่ะปัจจุบันนะคะก็ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำการเกษตรอยู่2จังหวัดค่ะคือพิษณุโลกกับจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งระดับน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่3ก็ยังคงจัดกำลังพลยุทโธปกรณ์นะคะเข้าสำรวจความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือฟื้นฟูในพื้นที่ประสบภัยดังกล่าวด้วยนะคะก็ส่วนทางกรมการทหารช่างนะคะตอนนี้ก็ยังคง จัดกำลังพลพร้อมเครื่องมือนะคะเข้ากำจัดวัชพืชแล้วก็สิ่งกีดขวางทางน้ำอย่างต่อเนื่องค่ะที่บริเวณคลองรังสิตเหนือและก็ใต้นะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะตอนนี้ก็กำจัดวัชพืชไปได้แล้วกว่า 52% แล้วนะคะก็ยังอยู่ที่กรมการทหารช่างอยู่นะคะวันนี้มีกิจกรรมหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะแก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งได้อย่างยั่งยืนค่ะก็เวลา
อืม
10 นาฬิกาค่ะทางกรมการทหารช่างจะจัดกิจกรรมปลูกป่าทดแทนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะโดยมีพลโทสถาพรศรีมาสุรรักษ์นะคะเจ้ากรมการทหารช่างเป็นประธานค่ะจัดกันที่หมู่ที่5บ้านถ้ำหินตำบลสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะจะมีการปลูกต้นไม้ยืนต้น 8,000 ต้นนะคะก็มีถึงต้นพยุงต้นสักมะค่าโมงอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีการสร้างฝายชะลอน้ำด้วยนะคะ
อืม ไปร่วมกันเยอะๆนะครับปลูกต้นไม้เนี่ยถึงแม้จะเป็น
เชิญประชาชนในพื้นที่ไปค่ะ
ปลายฝนต้นหนาว ที่ราชบุรีเนี่ยแนวชายแดนตั้งแต่อำเภอจอมบึงเป็นต้นไปจอมบึงบ้านคาสวนผึ้งเนี่ย
ค่ะ
สวยงามมากเขาบอกเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลย เราไปเที่ยวด้วยเป็นธรรมชาติเราอย่าไปทำลายธรรมชาติอย่าไปดัดแปลงธรรมชาติเป็นสิ่งปลูกสร้างมากเกินไป
ค่ะ
แล้วก็อย่าทำผิดกฎหมายอย่าไปรุกพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติเขาสร้างป่าสร้างอะไรให้เราไม่เช่นนั้นเราคงไม่ต้องไปเที่ยวอ่ะ ถ้าพื้นที่ที่จะเป็นป่าเขาให้เราไปซึมซับธรรมชาติถูกดัดแปลงหรือถูกบุกรุกไปสร้างสิ่งก่อสร้างก็คงไม่ต้องไปแล้วแหละ
ค่ะ
อยู่บ้านเราดีกว่ามีบ้านมีช่องมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไปเนี่ยก็สัมผัสธรรมชาติหน่อยนะ
ค่ะช่วยกันอนุรักษ์ด้วย
ก็อีกงานหนึ่งครับ กองทัพบกร่วมกับกระทรวงแรงงานจัดแนะแนวอาชีพให้ทหารที่จะปลดประจำการ เนี่ยนะฮะเพราะว่า1พฤศจิกายนทหารปลดประจำการก็เรียกผลัด2อ่ะทหารเกณฑ์ผลัด2นะฮะจะปลด
ค่ะ
ก็โดยจะจัด วันนัดพบแรงงานให้ก็มีบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆเข้ามาออกบูธรับเลยนะ เรา เขาเรียกว่าฝึกอาชีพทหารก่อนปลดมีความรู้ความชำนาญด้านใดช่างออกช่างเชื่อมช่างยนต์ช่างอะไรต่างๆสารพัดช่างเลยนะ
ค่ะ
รองรับเลยนะ2วันครับ อันนี้เฉพาะทหารกองประจำการที่จะปลด ในกรุงเทพมหานคร นะ2วันคือ 24-25 กันยายนตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีที่กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์วิภาวดีรังสิตนะครับกรุงเทพมหานครนี่ ทหารกองประจำการในกรุงเทพมหานคร38หน่วยนะรวมทั้งสิ้น 2,900 นายประมาณนี้
ค่ะ
ได้งานได้การทำกันนะนี่เป็นส่วนหนึ่งเป็นข้อดีเห็นไหมท่านมาเป็นทหาร
อ่า
รับใช้ประเทศชาติแล้วก็มี หลายส่วนที่ทางกองทัพดูแลท่านสิทธิสวัสดิการเบี้ยเลี้ยง การศึกษาวิชาชีพให้เยอะเพราะฉะนั้นภายใน2ปีกลับไปนี่ท่าน เหมือนกับมา สร้างอะไรศักยภาพความรู้ความสามารถของท่านเป็นคนที่มีระเบียบวินัยดี
ค่ะ
ความรู้ความสามารถขอให้ได้งานได้การกันทุกคนนะประกอบสัมมาอาชีพกันหลังจากเป็นทหารไปแล้วนะอย่าไปใช้ในทางที่ไม่ดีแล้วกัน
ค่ะ
ฝากไว้มีอะไรไหมงานบริการให้กำลังพลหน่วยของเราได้รับทราบ พรุ่งนี้วันทหารราบนะครับวันศูนย์มีพิธีเทิดเกียรติ และอำลาชีวิตราชการนายทหารชั้นนายพลเหล่าราบประจำปี 2557 24 กันยายนที่ศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีหลายพิธีนะแสดงมุทิตาจิตต่อข้าราชการแล้วก็ท่านที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ด้วย
ค่ะ
ส่วนในภาพรวมของกองทัพบกเพราะว่าสิ้นเดือนกันยายนก็จะเป็นสิ้นเดือนที่ ท่านที่จะเกษียณอายุราชการนะทางทหารนี่ต้องประกอบพิธีเขาเรียกเทิดเกียรติอำลาชีวิตราชการอย่าง
อืม
สมเกียรติ
ค่ะ
นะอย่างทาง กองทัพบกนี่จะดำเนินการในภาพรวมที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าวันที่ 29 กันยายนส่วนรับส่งหน้าที่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกนั้นจะดำเนินการใน วันที่
30 กันยายนนี้ค่ะ
ให้ทราบกันโดยทั่วกันนะครับ มีจะไปอีกไหมอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะเรื่องเมื่อวานรายงานมาจากทางกองทัพภาคที่3ครับเรื่องของ การแถลงผลการควบคุมพื้นที่ปลูกฝิ่นและการตัดทำลาย ไร่ฝิ่นประจำปี 2557 ครับเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะก็โดยพื้นที่ที่กองทัพภาคที่3รับผิดชอบนะคะ65พื้นที่ด้วยกันค่ะจาก76พื้นที่นะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยตรวจพบพื้นที่ลักลอบปลูกฝิ่นและตัดไม้ทำลายไร่ฝิ่นเนี่ยนะคะได้จำนวนทั้งหมด19พื้นที่ค่ะครอบคลุมพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตากกำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดน่านด้วยนะคะก็สามารถดำเนินการตัดทำลายได้จำนวน 2,490 แปลงแล้วนะคะคิดเป็นร้อยละ 99.51 ของพื้นที่ที่สำรวจพบค่ะ
ครับก็ทำทุกปีแล้วก็ยังมีอยู่ทุกปีเขาบอกว่า พอปีไหนได้ผลดีหมายความว่าเราควบคุมพื้นที่ในทุกพื้นที่แล้วก็ตัดทำลายได้เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ปรากฏว่าปีนั้นมีคนเสี่ยงคือพวกค้ายาแก๊งลักลอบปลูกเนี่ยไปแอบซุกแอบซ่อนเพราะว่าอะไร
ค่ะ
ก็ปริมาณน้อยขึ้นอยู่กับอะไรปริมาณความต้องการ
อืม
เยอะ
ค่ะ
ปรากฏว่าราคาสูงไปแอบลักลอบปลูกนั้นเขาสำรวจมาแล้วเขาบอกว่ามีการปลูกหลายๆชนิดนะฮะ ทั้งเรื่องไปปลูกในแนวชายแดนที่ห่างไกลยากลำบากแก่การเข้าถึง
อืมค่ะ
ปลูกหลายๆรุ่นในแปลงเดียวกัน ปลูกเป็นร่องคล้ายแปลงผักทำให้ยากต่อการสำรวจทางอากาศ นะครับ ทั้งนี้ปริมาณการผลิตจะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลัก2ประการคือความชื้นในอากาศที่เกื้อกูลต่อการเจริญเติบโตของฝิ่น ความเข้มข้นของการควบคุมในการตัดทำลายของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมกันเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ร่วมกันทุกฝ่ายนี้ก็สามารถควบคุมได้เอาให้หมดสักทีนะ
ค่ะ
การตัด
ช่วยกัน
เราจะได้ไม่แปลงมาเป็นเฮโรอีนหรือยาเสพติดประเภทต่างๆมาคุกคามประชาชนคนไทยเราอีกต่อไปนะครับ เอาระหว่างนี้สงสัยคำถามจะยากไปมั้งทบทวนให้บ่อยๆแล้วกัน
ค่ะ
ให้ท่านมีความรู้ว่า ชายไทยที่มีอายุครบ17ปีบริบูรณ์คือเกิดปี40นะครับปีนี้อายุครบ17ปีบริบูรณ์แล้วต้องไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินณแผนกสัสดีท้องที่ภูมิลำเนาของบิดาก็ดีมารดาหรือผู้ปกครองแล้วแต่กรณีเนี่ย
ค่ะ
หากมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินอะไรต่างๆเหล่านี้นะให้ผู้ปกครองให้พ่อให้แม่ไปทำหน้าที่แทนได้
อืม
นะฮะก็ถามท่านว่าแล้วหากกรณีที่อายุเกิน17ปีไปแล้วเช่นอายุ18 19 20แล้วยังไม่ได้ลงบัญชีทหารกองเกินเนี่ยถ้าหากจะให้บุคคลอื่นไปลงบัญชีแทนตนเองนั้นสามารถทำได้หรือไม่
ค่ะ
นะฮะตอบมาว่า
ได้หรือไม่ได้แค่นั้นแหละค่ะ
แค่นี้เองนะฮะ ตอบมานะครับ
ส่งมาค่ะ 4221199 ค่ะ
คุณหนุ่มจากกาญจนบุรีครับอากาศร้อนไหมครับเมืองกาญตอนนี้โอ้เมืองกาญที่กำลังจะเป็นเมืองเศรษฐกิจที่ดีมากๆนะเศรษฐกิจชายแดน ต่อไปก็จะมีเส้นทางก็จะมีด่านที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอ่ะ
ค่ะ
พัฒนากันที่คสช.เขาประกาศ ทำเศรษฐกิจพิเศษตามพื้นที่แนวชายแดน เราพักสักครู่เนี่ยจะกลับมาดูเรื่องอื่นๆกันบ้างนะการบ้านการเมืองก็มีอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
พักสักครู่ฟังเสียงของท่าน นายกรัฐมนตรีกันก่อนแล้วกันนะครับเชิญครับ
ด้านการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวตามที่คสช.ได้จัดระเบียบในระยะแรกไว้แล้วนั้นตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาสรุปยอดรวมการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวปัจจุบันรวมจดทะเบียนทั้งสิ้น 1,088,306 คนนะครับแรงงานเป็นแรงงานต่างด้าว 1,024,686 คนผู้ติดตาม 63,620 คนจำนวนนายจ้าง 26,678 ราย สำหรับจังหวัดที่มีการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวมากที่สุด 3 อันดับได้แก่กรุงเทพมหานคร 232,119 คน ชลบุรี 76,330 คนและสมุทรสาคร 75,659 คน สำหรับประเภทกิจการที่จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวมากที่สุด 3 อันดับได้แก่กิจการก่อสร้าง 451,564 คนเกษตรและปศุสัตว์ 29,024 คน และการให้บริการต่างๆ 127,631 คนนะครับ
นี่คือ การทำงานที่เรียกว่า one stop service ทำให้รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ดำเนินการกันต่อไปนะควบคุมดูแลให้ดีนะฮะเรื่องของแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองมาทำงานทำการดูแลให้เกิดความปลอดภัยทั้งแรงงานแล้วก็ เรื่องของนักท่องเที่ยวด้วยนะถ้าหากจะอะไรไปยุ่งเรื่องอะไรกับเขานะขอให้จับได้เร็ววันแล้วกันตอนนี้เขากำลังพิสูจน์ใกล้ตัวแล้วนะใกล้ตัวแล้ว
ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
ขอให้จับได้นะ
<laughs> ค่ะ
ไปดูอาเซียนทิปกันครับ
ค่ะวันนี้เสนอเรื่องการประชุมผู้บัญชาการทหารเรืออาเซียนครั้งที่8นะคะโดยพันโทหญิงนิชนันท์ทองพูนกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
อาเซียนร่วมใจอาเซียนเรามาร่วมใจ อาเซียนร่วมใจอาเซียนเรามาร่วมใจ
The ASEAN Tips by Directorate of Civil Affairs, The Royal Thai Army.
การประชุมผู้บัญชาการทหารเรืออาเซียนครั้งที่ 8 ณ โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพที่ผ่านมานะคะ มีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายผู้บัญชาการทหารเรือได้เข้าร่วมประชุม กับผู้บัญชาการทหารเรือของประเทศสมาชิกอาเซียนมีรายละเอียดค่ะ ว่าการประชุมที่ผ่านมานะคะสำเร็จไปได้ด้วยดี ทุกประเทศมีการผนึกกำลังร่วมกันนะคะ ซึ่งจะทำให้ภูมิภาคมีความมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยคุกคามจากโจรสลัด การลักลอบค้ามนุษย์ในทะเล การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล หรือเรื่องที่ค้างจากการประชุมครั้งก่อนหน้านั้น มีความเห็นสอดคล้องกันในทุกเรื่องค่ะ ในปี 2560 ซึ่งเป็นโอกาสครบรอบ 50 ปีของอาเซียน ไทยได้เสนอขอเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมอีกครั้งค่ะ และจะเสนอให้จัดกิจกรรมการสวนสนามทางเรือของเรือรบในกลุ่มประเทศอาเซียนที่พัทยาจังหวัดชลบุรีด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อถึงเวลานั้นนะคะ เราจะได้เห็นแสนยานุภาพแห่งกองทัพเรือของประเทศสมาชิกอาเซียนกันค่ะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าคงจะน่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ กองทัพเรือได้เสนอขอให้มีการจัดฝึกร่วม ระหว่างกองทัพเรือในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยค่ะ ซึ่งปกตินั้นจะมีการฝึกในระดับทวิภาคี ระหว่างสองประเทศ แต่ในปี 2560 จะจัดให้มีการฝึกร่วมทางทะเลของทุกประเทศในอาเซียนเลยค่ะ พลเรือเอกณรงค์กล่าวว่าทุกประเทศในอาเซียนได้ประโยชน์จากการประชุมครั้งนี้ทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เพราะทุกประเทศต่างหารือร่วมกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เราไม่อาจปฏิเสธได้เลยนะคะว่า นอกจากการฝึกร่วมมือกันทางทหารแล้วเนี่ย ประเทศเรายังจะได้มีผลพลอยได้นะคะ ทางด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากการที่กำลังพลของประเทศสมาชิกอาเซียน ได้เข้ามาท่องเที่ยว และซื้อสินค้าของประเทศเรา แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนไทยเราทุกคนก็ต้องเตรียมตัวในการเป็นเจ้าบ้านที่น่ารักด้วยค่ะ เพื่อพร้อมรับมือกับ AEC ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ค่ะ วันนี้นะคะลาไปด้วยคำคมข้อคิดดีๆค่ะ Money can buy a house but not a home เงินสามารถซื้อบ้านหลังสวยๆได้ แต่เงินไม่สามารถซื้อความรักความอบอุ่นในครอบครัวได้ค่ะ วันนี้ฉันขอให้ท่านผู้ฟังสนุกกับการทำงานนะคะ และอย่าลืมแบ่งเวลาให้ครอบครัวและคนที่คุณรักด้วยค่ะ นิชนันทองภูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาร่วมใจ มาเลเซีย
สารคดีอาเซียน
ค่ะ
ยังแถมมอบความรักความอบอุ่นให้ด้วยนะ
ค่ะติดตามกัน
ความรักความอบอุ่นนี่ไม่ต้องใช้สตางค์เลยไม่ต้องใช้เงิน นะให้ด้วยใจแล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วมีข่าวอาเซียนนิดหนึ่งนะไม่เห็นนิดแต่เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะเหมือนกันเยี่ยมเยือนสร้างความสัมพันธ์ เชื่อมโยงซึ่งกันและกันได้ดีต่อไปเนี่ย
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดค่ะก็ให้การต้อนรับผู้บัญชาการฐานสูงสุดอินโดนีเซียในฐานะแขกของกองทัพไทยนะคะโดยผู้บัญชาการฐานสูงสุดอินโดนีเซียก็ยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของกองทัพทั้งสองประเทศค่ะพร้อมกับแสดงความเชื่อมั่นด้วยนะคะว่าการที่พลเอกธนศักดิ์ได้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้นนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนั้นต่อเนื่องและก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็จะได้เรียนเชิญ ท่านพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรณ์และพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรซึ่งจะดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสุดตั้งแต่1ตุลาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยเข้าร่วมงานวันกองทัพของอินโดนีเซียด้วยวันที่7ตุลาคมปี57ที่จะถึงนี้ในนามของกองทัพและประเทศอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการนะ
ค่ะ
กำหนดการของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์เนี่ยจะเดินทางไปร่วมประชุมสหประชาชาติในวันพรุ่งนี้นะครับนี่ก็คือ เรื่องของความสัมพันธ์กับต่างประเทศกับมิตรประเทศก็ยัง เดินหน้ากันต่อไป
ค่ะ
ยังมีเรื่องการเข้าพบของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการค้าเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นด้วยภาพดีมากๆนะฮะทำให้การเศรษฐกิจของเราลื่นไหลเอาไว้กลางวัน <laughs> เดี๋ยวเที่ยงครึ่งมาต่อเอาปิดท้ายหน่อย
ค่ะปิดท้ายค่ะวันนี้ธรรมะเพื่อประชาชนนะคะเสนอเรื่องพัฒนาค่านิยม12ประการค่ะโดยพันตรีสุธีสุขสากลอนุศาสนาจารย์กรมการทหารสื่อสารค่ะ
วันนี้ ครับวันนี้ให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันวันพระธรรมะเพื่อประชาชนในวันนี้ขอนำเสนอในเรื่อง พัฒนาค่านิยมครับ ค่านิยมบ่มใจให้มีหลัก ด้วยตระหนักคุณค่าปัญญาวิถี ค่านิยมน้อมใจให้ใฝ่ดีเป็นศักดิ์ศรีอันวิเศษประเทศไทย 1. รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ 3. กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ 4. มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา 5. รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ 6. ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา 7. เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8. รักษาวินัยกฎหมายไทย 9. ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10. ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11. ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12. ไซคิดอะไรให้ส่วนรวม ท่านผู้ฟังที่เคารพ ในขณะที่ประเทศชาติของเรากำลังเดินหน้าทำตามสัญญา คืนความสุขให้ประชาชน และเรียกแผ่นดินที่งดงามคืนกลับมา ด้วยความซื่อตรงของทุกฝ่าย ภายใต้แนวคิดปรองดองสมานฉันท์ สิ่งสำคัญประการหนึ่งในเวลานี้ก็คือ ประชาชนคนไทยแต่ละคน ซึ่งเป็นองค์ประกอบย่อยที่รวมกันเข้าเป็นชุมชนเป็นสังคม และเป็นชนชาติไทย หากมีสิ่งที่เรียกว่าค่านิยม ซึ่งหมายถึงสิ่งที่ยึดถือเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจ และกำหนดวิถีชีวิตของตนเอง ที่สร้างสรรค์และดีงาม ก็หวังใจได้ว่า แผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมาในไม่ช้า แต่สิ่งที่น่าคิดก็คือ ค่านิยมอาจมีอีกด้านหนึ่งที่ไม่พึงประสงค์ เช่น ค่านิยมที่ถือกันว่า เงินคือทุกสิ่งทุกอย่าง มีเงินแล้วจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง หรือมีค่านิยมที่ว่า ทำอะไรตามใจคือไทยแท้เป็นต้น ค่านิยมในลักษณะนี้ก็จะมีผลต่อบุคลิกลักษณะของแต่ละบุคคล ให้เป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ไม่คิดถึงประโยชน์ของผู้อื่นหรือประโยชน์ของส่วนรวม หรือเป็นคนรักสนุก ต้องการมีสิทธิเสรีภาพทุกอย่างทุกประการ จนกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจตนเอง นี่เป็นค่านิยมที่ไม่ถูกต้อง เพราะมีผลเป็นความเดือดร้อนทั้งตนเองและส่วนรวม ตรงกันข้าม หากเป็นค่านิยมที่สร้างสรรค์ โดยน้อมเอาคุณลักษณะอันพึงประสงค์มาไว้ในห้วงแห่งความสำนึก ดังค่านิยมหลัก 12 ประการ ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาล ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการรณรงค์ โดยการท่องจำให้ขึ้นใจ และน้อมนำไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม 12 ประการแห่งค่านิยม ล้วนเป็นการเพาะบ่มคุณธรรมเข้าไว้ในหัวใจ หากท่องได้ปฏิบัติได้ นับว่าเป็นก้าวแห่งการพัฒนาค่านิยมจากด้านลบมาเป็นด้านบวก เมื่อพัฒนาค่านิยมได้ ก็เท่ากับพัฒนาชีวิตจิตใจ เมื่อพัฒนาจิตใจได้ ก็เท่ากับเป็นการพัฒนาประเทศชาติไปพร้อมๆกันครับ ดังนั้นค่านิยมหลัก 12 ประการ จึงเป็นฐานแห่งคุณธรรมที่จำเป็นสำหรับชีวิตและสังคม คือ 1. เทิดทูนสถาบัน 2. ซื่อสัตย์เสียสละอดทน 3. กตัญญูกตเวที 4. หมั่นศึกษาหาความรู้ 5. อนุรักษ์ ศิลปวัฒนธรรม 6. มีศีลมีธรรม 7. เข้าใจประชาธิปไตย 8. มีวินัย 9. ใส่ใจพระราชดำรัส 10. พอเพียง 11. เข้มแข็ง และ 12. คิดทำเพื่อส่วนรวม ค่านิยมทั้ง 12 ประการนี้เป็นธรรมวิถี คือทางที่จะนำสู่ประตูธรรมะชำระจิตใจให้สะอาด เหมือนเป็นการปัดกวาดลานใจ และส่งผลให้ทั่วประเทศไทยเป็นเสมือนลานธรรม จากแนวความคิดที่ว่าพัฒนาค่านิยมกันได้ สวัสดีครับ
คิดถึงรอยยิ้มพิมพ์ใจที่เคยให้กัน คิดถึงน้ำใจแบ่งปันให้กันตลอดมา ถึงแม้ว่าเราต่างใจ คนไทยค่อยๆพูดจาเราอยู่กันมา ด้วยความสามัคคี ความสุขวันนั้น บนพื้นแผ่นดินนี้ เรายังคิดถึง ทุกนาที อยากให้สิ่งเหล่านี้จงคืนกลับมา จะคืนรอยยิ้มพิมพ์ใจ ให้พื้นไทยทั้งชาติ จะเติมความหวังให้ใจ